ทุกคนเคยยากจนทุกคนเคยลำบาก ทุกคนเคยผิดหวังในชีวิต แล้วถ้ามีคนมาแนะนำแนวทางให้เกิดความสำเร็จจากแม่ค้าที่ยากจนขายแซนด์วิช แล้วสามารถพลิกพื้นชีวิตมาหารายได้เดือนละเป็นล้านสิบล้าน เอากองเงินมาให้เห็นอยู่ตรงหน้า แล้วคุณจะมาสมัครเรียนกับคอร์สกับพวกเราได้เลย แล้วเราจะทำให้คุณมีความสำเร็จอย่างพวกเรา ราคาเข้าคอร์สจาก สองหมื่น ไม่เหลือ สองพัน จาก สองพัน ไม่เหลือ เก้าสิบแปด บาท หูผึ่งเลยกู ภาพรถซุปเปอร์คาร์ ภาพบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็ภาพกองเงินสดเป็นปึกๆ ใหญ่เป็นกองภูเขา ใครๆก็ชอบ ใครๆก็ต้องการ สูตรสำเร็จเส้นทางสู่ความร่ำรวยมั่งคั่ง ลองนึกภาพดูสิครับ เมื่อคุณสไลด์มือถือไปแล้วก็เห็นภาพคนโชว์เงินสดเป็นกองกอง แล้วก็ภาพที่มีรถซุปเปอร์คาร์จอดเรียงราย แล้วเขาก็บอกว่านี่คือสิ่งที่พวกคุณจะมีเหมือนกับดิฉัน เหมือนกับพวกผมเข้ามาร่วมกับพวกเราสิครับคำพูดเหล่านี้มันฟังดูแล้วก็เย้ายวน เฮ้ย ถ้าเราไปเป็นทีมงานเดียวกับเขาเนี่ย เห็นไหม ทีมงานคนนั้นคนนี้ที่อยู่ข้างกายเขาเนี่ยก็ร่ำรวยเหมือนกับเขาแบบนี้เอาวะ เดี๋ยวจะต้องลองคิดดู เราจะต้องทำอย่างนี้ให้ได้ แต่ถ้าลองคิดดูว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันมาได้ยังไง เส้นทางความสำเร็จแบบนั้นมันสดใสแค่ไหน หรือว่ายากลำบากแค่ไหน ทุกอย่างที่คุณเห็นมันอาจเป็นภาพลวงตา หรือเอากันตรงๆก็คือมันหลอกลวงนั่นแหละ มันไม่ใช่ความสำเร็จจริงๆ แต่มันคือละครฉากใหญ่ที่ทุกคนตกเป็นเหยื่อ เพราะความฝันที่จะมีชีวิตที่ร่ำรวยอย่างรวดเร็ว มาดูกันเลยว่าฉากนี้เริ่มต้นแล้วจบยังไง บรรดาเราแม่ค้าพวกนี้เขาอะจะใช้เงินสดในการซื้อขายกัน เพราะว่าเงินสดนี้มันไม่สามารถที่จะตามเส้นเงินได้ง่ายๆ แล้ววิธีการที่จะเรียกเงินสดได้เยอะๆเนี่ยไอ้แรกๆเราก็ทำอะไรว่าจะได้เงินสดเยอะขนาดนี้ ถ้าคนที่แบบทีอัพตัวเองมาอยู่ในระดับนี้แล้วเนี่ยแรกๆก็ไปเป็นลูกน้องคนอื่นก่อน จนมีดาวรายอยู่ข้างล่างเนี่ยเครือข่ายเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งและไอ้ทุกคนที่มาอยู่ในเครือข่ายนี้ก็หวังรวยทางลัด แล้วก็มีการซึมซับวิธีการไปหลอกหลอกต่อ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 กันโดยอัตโนมัติทุกคนมันก็เลยรักกันเพราะว่าเฮ้ยขืนกูไปทรยศมึงไอ้ข้างล่างกูก็ทรยศต่อกันหมดความรักกันเนี่ยมันก็เลยเริ่มต้นแบบว่าเอาสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยถ้าจะทำสินค้าครีมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยในราคา ยี่สิบ บาท ตั้งราคาขายแม่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไปเลยแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่นะไอคนที่อยู่ติดตัวเนี่ยเขายังยกตัวอย่างเลย <laughs> อะไรวะไอ้นุชบางขวางไอ้เมียแขกอะไรเนี่ยหรือว่าจะเป็นคนอื่นก็แล้วแต่เอามาติดตัวเราคนที่ติดตัวเราเนี่ยถ้าราคาตั้งอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ทุน ยี่สิบ กูขายมึงเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกูเนี่ยได้กำไร หนึ่งร้อย บาท แล้วมึงเนี่ยถ้าไปขายต่อมึงก็จะได้กำไรอีกประมาณร้อยหนึ่งเป็นต่อต่อทอดทอดแต่หนึ่งร้อยบาทน่ะถ้ามีติดตัวอยู่สามคนทั้งสามคนนี้นะก็จะต้องมีออเดอร์เนี่ยหนึ่งล้านกล่องหนึ่งล้านกล่องหนึ่งล้านกล่องเอามากองถ้าสามคนก็สามล้านกล่องสามล้านกล่องโอ้หนึ่งร้อยบาทไปเรียบร้อยแล้วยอดเงินสามร้อยล้านเห็นเรียบร้อยพอวางแผนเสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ก็ไปกระจายต่อคล้ายๆอย่างนี้ไอ้คนที่ต่อจากเราเนี่ยต้นทุนมันร้อยยี่สิบ มันก็ไปขายอยู่สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบเนี่ยจากล้านกล่องเหมือนเรามันก็จะแตกออกไปอาจจะไปหาสิบคนคนละแสนกล่องมันก็รวมเป็นหนึ่งล้านมันก็มาได้ยอดตรงนี้ใช่ไหมเอาละของเขาเนี่ยหนึ่งล้านกล่องได้ไปแล้วอีกหนึ่งร้อยล้านเงินมันก็จะไหลมาแล้วก็จะเครือข่ายก็จะกระจายกระจายเป็นแบบนี้จนคนซื้อสุดท้ายเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะต้นทุนอาจจะอยู่ที่เจ็ดร้อยใช่ไหมเจ็ดร้อยแล้วก็ไปขายเจ็ดร้อยเก้าสิบได้กำไรเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดอยากจะซื้อให้ได้เยอะๆเนี่ยจากจะขายแค่ห้ากล่องมีออเดอร์อยู่ห้ากล่องหกกล่อง ก็ต้องไปซื้อราคาร้อยกล่องเพื่อจะได้ต้นทุนเนี่ยจากเจ็ดร้อยเนี่ยมาเหลือหกร้อยห้าสิบหรืออาจจะซื้อสองร้อยกล่องหรือจะต้นทุนอาจจะลดลงเป็นตามลำดับทำให้ทุกคนจะมีสต็อกอยู่ในเครือข่ายเนี่ยบานปลายออกไปเต็มไปหมดเลยแล้วพอเวลามีสต็อกไปมากๆทุกๆคนก็เริ่มแล้วเฮ้ยแม่งขายไม่ดีขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเครือข่ายระดับแม่ระดับท็อปก็จะเชิญพวกดาราเซเลบต่างๆมามีรายได้อยู่กองอยู่แล้วเนี่ยสามร้อยล้านเนี่ยก็จ้างไปจ้างมาเนี่ยหักแม่งออกไปเป็นทอดๆไปเอาสามร้อยล้านกูควักออกมาหนึ่งร้อยล้านบาทจ้างนู่นจ้างนี่มาดาราเซเลบเป็นยังไงคราวนี้ดาราก็เข้ามาโอ้มาการันตีพอดาราการันตีไอ้คนซื้อประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแม่งก็โคตรที่จะเชื่อดาราเพราะว่าเราเนี่ยมีความหวังมีความศรัทธาในตัวเขาตอนนี้ทุกคนที่เป็นดารามีทั้งเป็นเหยื่อโดยตรงแล้วก็เป็นการร่วมมือโดยตรงไปโอบมั่วตัวกันไปหมดดาราหลายคนที่เราเห็นก็นึกว่าโอ้โหนี่นะเขาร่ำรวยจากการเป็นพิธีกรอะไรต่างๆแต่คราวนี้สื่อสารต่างๆก็เริ่มจะทยอยออกมาแล้วหลังจากเหตุการณ์ไอ้ของปลอมของแม่ตั๊กนี่นะแม้กระทั่งแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนที่ไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ก็จะเห็นภาพเลยว่ามีการเซตฉากที่เข้าไปช่วยแต่เอาละเขาช่วยเขาเซตฉากเหมือนกับเขาจะหลอกลวงประชาชนมันก็คือการหลอกลวงในระดับหนึ่งแล้วเขาก็ไปขายของเนี่ยมีถูกบ้างแพงบ้างก็ไม่รู้จริงมั่งปลอมมั่งตอนนั้นสังคมก็ต้องพิสูจน์แต่สิ่งที่ทำไมคนพวกนี้มันถึงกล้าทำได้ขนาดนี้แล้วก็แบบนี้เพราะว่าระบบกฎหมายภายในบ้านเราเนี่ยมันหย่อนยานมันด้อยประสิทธิภาพอย่างมากๆจริงๆแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ขายของอย่างเงี้ยมันเรียกว่าเป็นการหลอกลวงเป็นการฉ้อโกงโดยเฉพาะมันไม่ได้มีการผลิตของแล้วก็มาสต็อกแล้วขายตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่างแต่เครือข่าย MLM อย่างสินค้าพวกอื่นๆที่เขาทำมาก่อนหน้านั้นน่ะอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นระบบเขาก็มีแต่หลังๆเนี่ยมันพัฒนาการมาเป็นแบบนี้และในเมื่อสังคมเป็นแบบนี้แล้วเรายอมรับให้สิ่งแบบนี้เป็นเรื่องปกติสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นไงอย่างไอ้ทองปลอมอย่างไอ้แชร์ลูกโซ่ต่างๆอย่างไอ้เมจิกสกินที่ผ่านมาก็เห็นอยู่แล้วอย.นี่ก็จดแจ้งง่ายเห็นเขาบอกว่าคุณณวัฒน์บอกว่าสบู่นี่ก็จดแป๊บเดียวจดวันนี้พรุ่งนี้ได้แล้วสบู่นี่เป็นตัวอะไรที่แบบว่ามึงจะพูดความเวอร์วังอลังการไปได้หมดเลยมันก็แค่สบู่มันบอกอะไรก็ไม่ได้ครีมก็เหมือนกันการตรวจและไอ้สบู่นี่มันก็ไม่ต้องไปขออย.อะไรมากมายด้วยนะเพราะว่ามันจะไม่มีความเรียกซึมซับเข้าผิวเข้าหนังอะไรมันเป็นเรียกว่ายังมีข้อยกเว้นของทางกฎหมายแล้วข้อกฎหมายต่างๆกับเรื่องราวแบบนี้มันก็จะมีให้เห็นอยู่ในประเทศไทยอยู่ตั้งเยอะแยะคนไทยนี่โคตรสุดยอดเลยนะตื่นมาเจอ call center พอสักพักหนึ่งเริ่มกินข้าวกินปลาสักพักหนึ่งปลาเสร็จปุ๊บเอาเริ่มจะเอาละดูไลฟ์สดดูอะไรก็เจอไอ้พวกแม่ค้าออนไลน์ที่ ไม่ค่อยจริงใจหลอกล่อหลอกลวงขายของแม้ของบ้าอะไรวะของราคาหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมขายห้าสิบแปดบาทเสร็จปุ๊บ ใครซื้อร้อยกล่องแรกสามร้อยกล่องแรกแถมเงินอีกห้าร้อยอะไรก็ไม่รู้ ของประมาณแบบนี้แล้วก็ขายได้มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะของถูกของดีแล้วแม่งก็มีแถมเงินเนี่ยแล้วคนไทยก็เชื่อแล้วทั้งสคบทั้งอย.อะไรพวกนี้ก็ดอมองดูทำตาปิบๆสรรพากรก็ทำตาปิบๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกเครือข่ายของประเทศไทยมันแดกเงินมันกินส่วยแล้วจะให้ประเทศไทยเจริญได้ยังไงในเมื่อทุกระบบเนี่ยมันเน่าเฟะสักขนาดนี้เลยไปถึงแม้กระทั่งเรื่องรถบัสรถทัวร์รถที่เอาคัสซีเก่ามาทำทำได้หมดเลยจากที่มันดูมันน่าจะไม่ถูกต้องเขาก็บอกว่าก็ทำอย่างนี้กันมาเนิ่นนานแล้วก็จะปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เป็นตลอดไปไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆเราคิดว่าเรื่องราวของเรื่องสื่อสารออนไลน์แม่ค้าออนไลน์แล้วก็ไอ้เครือข่ายเครือข่ายดาวไลน์ที่ดาราหลายๆคนเนี่ยมาเป็นเหยื่อแล้วก็ไปร่วมกันหลอกลวงเราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะต้องระวังแล้วก็ต้องเตือนสติของตัวเองกันด้วยแล้วก็เตือนเพื่อนๆกันด้วยแล้วเมื่อเรื่องราวมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอแล้วมาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอนเย็นนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เรามาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์เนี่ยสนุกสนานแล้วก็พัฒนาสังคมไปด้วยกันนะครับสลัดเนา